ทุกท่านนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกครับ ทุกสถานีตำรวจนะครับ ดูแลในด้านความปลอดภัยทั้งที่เป็นเคหสถานและสาธารณะต่างๆนะครับ ก็คือมีการจับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามไหมครับ ครับก็ สืบเนื่องมาจากตามที่ปรากฏเป็นข่าวโดยทั่วไปนะว่าได้มีเหตุเกี่ยวกับการประทุษร้ายจบแล้วเรื่องการตายตอนที่ทุกคนจบเรื่องอุบัติเหตุ อุบัติเหตุในขณะนี้